นี่หน้าพระราชวังเนี่ย
โอ้โหมันจะเว้ย
เป็นไง
มานี่ดิไอ้ยอด เข้ามาในเมืองเจออะไรแปลกใหม่เยอะเลยว่ะเพื่อนตามอะไรกูอยาก
รอก่อนนะ
มึงจะเอาอะไร
พี่ยังไง ได้ไหมล่ะ
จะเอาอะไรอ่ะ
กูอยากกินไอ้ลูกขาวๆเนี่ยว่ะ
อืม
ต้นไหนก็ได้เนี่ยมีหกต้น
สูงสูงเนี่ยนะ
เออมีหกต้นเนี่ย
แม่กูแบ็คแฮนด์ซะดีไหม
เฮ้ย
ไอ้ยืด
ค่อยๆบอกไปสิมันไม่รู้ไง
เออเฮ้ย
เออ
ไอ้บ้านนอก เขาจะกินนู่นจะกินนี่สอนที่ใส่บ้านนอกให้เขารู้
ใจเย็น
มันกินได้ที่ไหนเล่า
อืม
กินไม่ได้
มันยังไม่สุก
เอ้ย
โอ้
สนธยา
โห
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็
บอก
ไอยอด
ไปเขากินไปสิ
อะไรของ
ทำไมอ่ะ
อายเขาเนี่ย
นี่ไปพูดใส่ไมโครโฟน
เอาแล้วมึงจะให้กูพูดใส่ไมโครฟีอะไรของมึงล่ะ เขามีไมโครโฟนก็ต้องพูดใส่ไมค์
ไม่ใช่ ก็ไปบอกไปว่าไอ้ยืดมันน่ะ
เอา
ไอ้เนี่ยมันกินไม่ได้บอกมันไป
มันยังไม่สุกไง
ไม่ใช่
เออ
มันเน่าแล้ว
เน่ สนธยาพอกันเลยนี่นี่
กินได้ที่ไหนหรอ
ฟังก่อน
ทางหูรูดมันเน่าได้เหรอ
ไม่ไม่ได้ ไอ้ลูกขาวที่เป็นช่อเนี่ยนะ ไม่ใช่ของกิน มันคือหลอดไฟ
ฮะ
อ่ะ
หลอดไฟเนี่ยไฟประดับ
โอ้
หลอดไฟ
กินไม่ได้
ไม่รู้ว่าคนมันนอกกับเด็กวัดไม่รู้
ที่วัดไม่มีไง
ไม่มีไม่มีใช้แต่เทียน
หิวอ่ะหมูเห็ดเป็ดไก่พี่พ่อเดี๋ยวมีนางสนมนำมาให้
พะยะค่ะ
รอนี่ก่อนนะ
องค์ราชบุตรไม่ต้องจัดเตรียมอะไรเยอะนะพะยะค่ะกระหม่อมฉันเกรงใจ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไปกราบทูลเสด็จแม่ว่าพาเพื่อนมาด้วย
พะยะค่ะ
อย่าไปไหนนะอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวมารับรอแป๊บหนึ่ง
กูมานะ
อย่านานนะพะยะค่ะอ้าวจะไปไหน
เข้าห้องน้ำสิ
เขาก็เพิ่งบอกไงว่าอย่าไป
เสด็จแม่ กระหม่อมสายันกลับมาเข้าเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
เอ้า
มันก็หลงอีก
สายันตายแล้วลูกแม่ขึ้นมาประทับข้างบนกับแม่แล้วลูก
ถวายบังคม โถ
จะกลับมาหาเสด็จแม่ทำไมไม่บอกแม่ซะก่อน
กระหม่อมเรียนจบแล้ว
จะได้ให้ ยกวอช่อฟ้าไปรับลูกอย่างสมพระเกียรติไงลูก
กระหม่อมไม่ต้องการพิธีรีตองไม่ต้องการพิธีอะไรต้อนรับ มันสิ้นเปลืองเปล่าๆกระหม่อมเรียนจบแล้วก็คิดถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่ก็อยากกลับมาไวๆ
โอ้ยดูสิ เออกลับมาก็ดีแล้วลูก
วันนี้กลับมามีข่าวดีจะบอกคือนอกจากเรียนจบแล้วลูกก็ยังมีเพื่อนที่เป็นเด็กวัดกลับมาอยู่กับลูกด้วยพระเจ้าค่ะ
มีเพื่อนมาด้วย
แต่ว่ากลัวเสด็จแม่จะรังเกียจเขาเยอะไม่ได้พาเข้ามา
โอ้ ยลูกเอ้ยจะเด็กวัดหรือยังไงก็คนเหมือนกันนั่นแหละลูก
เสด็จแม่ไม่รังเกียจพวกเขาใช่ไหม
จะไปรังเกียจทำไมล่ะลูกเอ้ย
งั้นเดี๋ยวให้อยู่กับลูกที่นี่เลย
โอ้ยเพื่อนลูกก็เหมือนลูกแม่ด้วยนั่นแหละ
เดี๋ยวกระหม่อมจะพาเข้ามาหาเสด็จแม่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวกระหม่อมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เออ เอองั้น ได้ลูกไป
เดี๋ยวออกมาใหม่
ไปพักผ่อนก่อนนะลูกนะเดี๋ยวทางนี้
พระเจ้าค่ะ ขอพระทัยมาก
ไม่ต้องห่วงเพื่อนลูกเดี๋ยวแม่จะดูแลให้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะสนธยา
เออเออเออไม่ต้องห่วงนะลูกนะ
ยืดยอด
เออ
นี่เสด็จแม่เราไม่รังเกียจเพื่อนเลยนี่เข้าเฝ้า
อ่ะมาแล้วนี่ เออฝ่าบาทขอสักครู่พี่ค่ะคือไอ้ยอดมันไปไหนอ่ะนี่มาแล้วยังไงเพิ่มกองกันแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ อ้าว
ไปไป
ก็บอกมาในเมืองไม่เลือกคนมีคนจน
ทำไมเราเป็นอะไรอะหน้าตา
กูเดินไปเข้าห้องน้ำไปเจอห้องแรกเห็นประตูมันปิดอยู่กูเดินเข้าไปเลยไปเคาะประตูเสียงคนข้างในบอกคนมี
เอ้า ยังไงองค์ราชบุตร
แล้วไง
กูก็ย้ายห้อง
ย้ายอีก
ไปห้องที่สองเห็นประตูปิดอยู่กูก็เหมือนเคาะๆอีกเสียงข้างในบอกคนมีอีก
เฮ้ย
ห้องที่สามปิดอีกเคาะอีกคนมีอีกถามจริงๆนะในเมืองเนี่ยคนจนขี้ที่ไหนเนี่ย
เข้าใจผิดแล้วที่เขาตอบกลับมาว่าคนมีก็คือว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำ
มีคน
เออ ไม่ใช่คนมีเงินมีทองจะเข้านี่อย่างเดียว
มีคนก็มีคนดิแหมคนมีคนมีคนจนก็อ่านแม่มใจห่าเลย
แล้วไปถึงไหนมาเนี่ย
เอาก็ขึ้นรถเลยหิวน้ำจะไปกินกินน้ำบนรถ
รถคันเนี้ย
บนรถเนี่ย
ข้างหลังเนี่ย
ใช่เขาเลี้ยงน้ำไงเขาเขียนบนรถห้องน้ำ
อ้าวเหรอ
อ้าวกินตรงไหนวะเนี่ย
เออเออเออแล้วเป็นไง
กูจะไปกินกูก็เปิดไปเห็นประตูมันเล็กๆกูก็เปิด
อืม
เออเป็น
เจอไหม
เป็นโอ่งสแตนเลส
เฮ้ย
โอ่ง
แต่ว่าที่วัดมันเป็นดินเผาไม่ใช่เหรอ
มันเป็นดินเผาไงอันนี้มันในเมือง
โอ่ง
นี่เป็นโอ่งสแตนเลส
ไง มันก็ต้องล้ำๆหน่อย
เออกูก็โอ้โหจะเอาขันตักโอกาสตักไม่ได้ซะแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็น้ำมีอยู่หน่อยเดียวเองอะ
อ้าว
เฮ้ย
แล้วกินยังไง
เอาหลอดดูดเลย
เฮ้ย ไอ้ยอดโอ่งสแตนเลสมีที่ไหนเล่า
ฉลาดมากเพื่อนเรา
ก็ต้องอย่างนั้น
ขึ้นรถ รถไอ้คันยาวๆเนี่ย
ใช่
ขึ้นไปเปิดประตูเลยประตูตรงริมเลยนะ
อ่า
เอาหลอดดูด
ครับ
เวนแล้วมันไม่มันไม่ใช่โอ่งแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่มันโถชักโครก ส้วมนั่นแหละ
โถชักโครก
เออเดี๋ยวมันรถห้องน้ำรถส้วม
เฮ้ย บนรถมันเป็นห้องน้ำได้ด้วยเหรอ
ใช่มันเป็นรถห้องน้ำเคลื่อนที่
โอ้
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยอ่ะไม่เคยเจอ
เออ
แล้วไปกินซะแล้ว
บ้านนอกแล้วไปกินน้ำเขาซะแล้วว่ะแต่เติมให้แล้วแหละ
เติมไง
ให้ไปเติมยังไง
เอาขันเอาขันตักให้เขาแล้ว
แล้วเป็นไง
ก็มันก็มันก็ล้นออกมาแค่นี้เองอ่ะ
โชคดีแล้ว
มึงทำท่าปวดท้องทำไมอ่ะ
<laughs>
เอ้ยเพิ่งไปเข้ามา
ลงไปเข้ามาเหรอ
อืมเอาโชคดี
อ่าหนู
เออแต่เอาเรื่องจริงเลยกูเข็ดแล้วกูไม่ยกค่อยกล้าเข้าแล้วรถห้องน้ำ
ประกาศนิดนึง
ทำไมอีกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีประสบการณ์ไม่ดีอีก
เออมัน มันเราอะเล็งดีแล้วล่ะ
เออ
อีตอนช่วงปล่อยลงเนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
คนก็เสือกขึ้นมาสิ
อ๋อแล้วแล้วเป็นไง
มันก็โยก
มันโค้งเคง
หาม มันก็เลยไม่ตรงหลุม
<laughs> แล้วมึงล้างปะเนี่ย
มึงก็จับเดี๋ยวมันมีราวจับอยู่เออ
โค้งเพลงอ่ะหามติดถุงเท้าข้างขวา
เอาประกาศอะไรกันประกาศ
อ่ามีคนเก็บกระเป๋าสตังค์ได้นะครับ เขาเขียนว่าเขียนเก็บกระเป๋าสตังค์ได้ของคุณชลิต ขุนหอมวงนายกตุ้นทางเข้าแค่นี้ครับ ยังไงไม่รู้ครับไปถามตรงที่ขายตั๋วขายบัตรตรงนั้นกันเขาเขียนมาแค่นี้ผมก็อ่านแค่นี้ครับ
พ่อมึงเนี่ยนะ
ในกระเป๋ามียาอยู่หนึ่งเม็ดนะฮะ
เออ
เฮ้ย
<laughs> ยานอนหลับอ่ะ
ยาอะไร
ยาแก้ปวดหัว
อ๋อ
อ่า
เข้าเฝ้าเลยเดี๋ยวเรามา
แล้วราชบุตรจะไปไหนพี่ค่ะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวมาแป๊บเดียวมันมันเหนียวตัว
เออเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ยืด
ไปไปไปตามกูมา
เอาเลยเอาเลยไปไปไป
เฮ้ยเชื่อกู
ยังไง รีบบอกมานะพี่ค่ะกระหม่อม
ไม่ต้อง เอานะไม่ต้องเกรงใจตามสบายเลย
ทำตัวไม่ถูก
ไปกันยังไงเงียบเลยไม่พากันเข้ามา
ไอ้ยืด
ใครวะเนี่ย
สักทีเนี่ยตายแล้ว
ดีๆนะ
เออถวายบังคมพระยะค่ะพระราชธิดา
ว้าย ตายแล้ว นี่ไม่ใช่พระราชธิดาหรอกจ้ะ
อันนั้นเป็นใครอ่ะ
พระมารดา
พระมารดา
ใช่
อย่าบอกนะว่าเป็นแม่ของพระองค์ท่านสายันเนี่ย
ก็ใช่นะสิ
โหเอ้ยนี่แม่เพื่อนเรา
ทุจ้าครับ
สวัสดีครับแม่ผมไม่รู้ผมขอโทษนะแม่นะ
ลูก เออ
โอ้ทำไมแม่ยังดูสาวอยู่ดูสวยอยู่เลยอ่ะ
ไม่
ลูกเอ้ยนี่มึงไหว้แม่เขาก็นี่แม่เพื่อนเรา
รู้แล้วรู้แล้ว
ยังดูเด็กอยู่เลยอ่ะลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ
ลงมาก่อน
ใช่
สงสัยว่าแกนี่จะมีผัวตั้งแต่อายุสิบสี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่
ไอ้ยืด
อะไร
รู้ได้ไงว่าสิบสี่ กูมีตั้งแต่สิบสองแล้ว
หายไวจัด
มึงนี่ปล่อยข่าวมั่วตลอดเลยนะ
เออผมขอโทษด้วยนะครับพอดีว่า
เออเออ เออ
เพื่อนผมมันไม่รู้อะไรเลย
นี่เพื่อนของ สายันใช่ไหมลูก
ใช่แล้วครับ
อันชื่ออะไรกันมั่งเนี่ยลูกเอ้ย
ผมชื่อสนธยาครับ
ชื่อสนธยา
ผมชื่อยอดครับ
อ่าลูกสนธยา แล้วชื่ออะไรนะ
ยอดครับ
ลูกยอด
อันนี้ยืดครับ
ไอเยอะ
ไอ
อ่ะชื่อชื่ออะไรนะลูกนะ
สนธยา
สนธยาครับ
ลูกสนธยา
ยอด
ลูกยอด
ยืด
ไอเยอะ
เชื่อ แม่เขามีอะไรในใจกับกูปะวะ
บอกกูมีผัวสิบสี่กูมีตั้งแต่สิบสองแล้วดูสิ
ไม่ถีบให้ก็ดีแล้ว
ใช่
เออเป็นไงลูกอ้าวแล้วนี่มากันนี่ทานอะไรกันมาหรือยังข้าวปลานะลูกเอ้ย
ยังเลยครับแม่แต่ว่าพอดีว่าผมทั้งสามคนเนี่ยตั้งใจมาส่งราชบุตรสายันกลับเข้าสู่วังหลวงแล้วก็เดี๋ยวจะกลับวัดกันแล้วครับไปกินข้าวที่วัดแหละครับแม่
เฮ้ย
จะรีบกลับไปไหนแล้วลูก
เฮ้ย มึงก็หิวสักหน่อยสิกินกินไปเถอะ
กลับไปกินที่วัดก็ได้เกรงใจเขา
กินไปเถอะ
ทำไมเล่า
ไอ้ยืดจะแดกหลอดไฟอยู่แล้ว
แหมถ้าไปว่าแต่กูใครจะไปเหมือนมึงอะ
ทำไม
กินที่
กินที่
สนธยาลูกไม่ต้องเกรงใจอยู่ที่นี่เนี่ยเหมือนบ้านตัวเองเลยนะลูกไม่ต้องเกรงใจแม่เดี๋ยวแม่เนี่ยจะหากับข้าวมาให้มาขึ้นมากินข้าวกับแม่ที่นี่
เออ คือ ผมรบกวนแม่หรือเปล่าครับ
ไม่รบกวนเลยลูกมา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 นี่ยังไม่ได้กินข้าวก็เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนเลยนะมาขึ้นมาข้างบนเลยลูกเดี๋ยวแม่
ไม่เป็นไรนะครับถ้ารบกวน
ได้เหรอแม่แม่ไปแม่เดินไป
เฮ้ย
เดี๋ยวเมเมนูวันนี้เดี๋ยวแม่จัดให้เลยเด็ด
อะไรครับแม่
เด็ดเด็ดของเมืองนี้เลย
อะไรฮะ
อัมพวาซีฟู้ด
ว้าวโอ้ยอยากกินเรือ
อยาก
มากเลย
อยากกินไหมลูกเออขึ้นมานั่งข้างบนเลยลูก
ครับแม่ผมเกรงใจนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกลูกตามสบายตามสบายนะลูกนะรอแม่แป๊บหนึ่งนะลูก
ขึ้นมาเพื่อน
ครับครับ
นะ
อยากกินเมนูตลาดมานานแล้ว
ทั้งตลาดเลยเหรอ
ใช่
มาแล้วลูก
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยากกินไอ้นี่ว่ะ
อยากกินอะไร
อะไร
สมุทรสงครามสามรสอะ
เฮ้ยกูขับมามี
มึงจะเอาทั้งจังหวัดเลย
มีตั้งหลายรถนะ
เอออ่ะอ่ะลูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวแม่เสิร์ฟให้นะลูกนี่โอ้แม่ลงทุนเสิร์ฟให้
ขับสวนไปมา
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
เองเลยนะลูกนะ อ่ะอ่ะ
อ่าจะได้ไม่ช้าครับแม่เออ
อ่ะ เออ อ่ะอ่ะอ่ะกินตามสบายเลยนะลูกนะ
ครับแม่ขอบคุณครับ
ในเมืองนี่เขาเสิร์ฟอาหารด้วยฝาลังใช่ไหม
เอ้ยเขาสมมุติลิเกไง
เฮ้ย ไฟเขาไม่เรียก
วีน
เขาเนี่ยแม่เขาอินเตอร์เขาเรียกว่าเสิร์ฟแบบฝาหลัง
อันนั้นมันฝรั่ง
อ๋อแบบฝาหลัง
ฝรั่ง
อันนี้ฝาลัง
ป่าล่ะ
โอ้อันนี้ใช้ฝาลังมาเสิร์ฟแล้วเนี่ย
ฝาหลังฝรั่ง เออ
โอ้โหเดี๋ยวบอกเจ้าภาพให้หักเงินสักหน่อยก็ดี
อยากเลย
จ้ะจ้ะพระเจ้าภาพ
หาหักยังไงหักยังไงให้ได้ตัวเองวะ
อะไรนะ
อ่ะกินกินเลยนะลูกนะตามสบ
อ่ะกิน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  เอ้ยเดี๋ยวแม่ผมยังไม่ได้ช้อนเลยแม่
อะไรนะ
ช้อน
เจ้าช้อน
ครับ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
กินได้ไหม
ก็ก็ได้ครับ
เออมันก็ต้องกินสิฮะคนอื่นเขากินได้เองก็ต้องกินได้อย่าเรื่องมากนักเลยกินกินก็ไปเถอะ
เออกินเลยกินเลย
เฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้โห
กินอะไรอ่ะ
มึงกินกุ้งเต้นขนาดนั้นเชียว
อันนี้เขาเสิร์ฟกุ้งเต้นให้กู
เออกุ้งเต้น
อ่ะอ่ะมึงกินแล้วมึงกินอะไรเนี่ย
กินได้ก็กิน
อาหารว่าง
อะไรอาหารว่าง
ก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ยอาหารว่างเลยเนี่ย
มึงก็สมมุติเอาหน่อยสิ
อร่อยนะลูกนะ
มึงกินอะไรเพื่อน
ฮะ
มึงกินอะไร
ขอบคุณครับสปาเกตตี้คาโบนาร่า with truffle soup
นี่มึงยังเป็นลิเกอยู่ป่ะเนี่ย
ชอบดูรายการอาหาร
อ๋อ
อ่ากินแม่ครับทานด้วยกันก็ได้นะครับแม่
ลูก ตามสบายเลยนะลูกนะ
ทานไปรีบเกรงใจแม่เขารออยู่
กินเลยลูก
สายตามองเห็นแหวนที่สนธยาสวมใส่ครับท่านผู้ชม
แหวน พอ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 เก็บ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 พอ พอละ
มึงอิ่มกันแล้วไงน่ะ
อืม กูยังไม่ได้กินเลย
แล้วเขารีบเก็บทำไมอ่ะ
เก็บเสิร์ฟก็เสิร์ฟแบบฝรั่ง เก็บก็เก็บแบบฝรั่ง
ดูสิ แหวนวงนั้น ไอ้สนธยา มันสวมอยู่เราจำได้ว่าเป็นแหวนของพระพี่นางศรีสุรางต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่เลยเราจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก่อน
เขาคุยกับใครอ่ะ
ออกด้วยกันไม่เล่นด้วยกันซะแล้ว หันไปคุยกับคนดูซะ
เขาดูก็คุยด้วย
อ๋อเหรอ
เออ ขอโทษนะลูกนะ พอดีว่าแม่ลืมไปว่าเวลานี้ เป็นเวลา ที่จะต้องให้อาหารหมาในเมืองเดี๋ยวรอให้หมาในเมืองเนี่ยเขากินกันอิ่มก่อนแล้วลูกค่อยกินต่อนะลูกนะ อ่ะโน่นเชิญ ข้างล่างไป ให้ไวเลย ข้างบนคงจะไม่เหมาะแล้วล่ะ เด็กวัดใช่ไหม
ใช่ครับแม่
เออนี่สนธยา แม่เคยได้ยินนะเขาพูดกันว่าไอ้พวกเด็กวัดเด็กวา นอนศาลาห่มผ้าผี มีเมียหมาจริงไหมลูก
มึงไปเล่าให้เขาฟังไง
เล่าอะไร
เล่าเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไร
เรื่องหมาเนี่ย
ไม่เคยพูด
อย่าให้จับได้เขาหลังไม่ชวนแม่งแล้ว
ดูสิ ผู้หญิงสมัยนี้ก็ช่างอะไร ใจง่าย นี่ พอตั้งท้อง ก็ไม่มีปัญญาเลี้ยงนอน ไปทิ้งไว้ที่วัด ไปเป็นภาระของวัดเขาอีก พระเจ้าก็ต้องมาดูแลเด็กวัดเต็มไปหมดโอ้ยคนเราสมัยนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยเนาะลูกเนาะ เอออ่ะนี่สนธยารู้แล้วใช่ไหม ว่าอีกไม่นานเนี่ยราชบุตรสายยัน ลูกของแม่เนี่ย เดี๋ยวจะต้องขึ้นครองราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์ของแผ่นดินนี้ แล้วคิดดูสิ ถ้าหากว่าประชาชนเขารู้ ว่าลูกแม่เนี่ย มีเพื่อนเป็นพวกเด็กวัด เป็นพวกคนจนสถุนแบบเนี้ย ศักดิ์ศรีมันเหมาะกันแล้วเหรอลูก นี่แม่จะบอกอะไรให้นะ แผ่นดินแม่เนี่ยนะ อยู่ได้เฉพาะคนหน้าหนา ถ้าหากว่าหน้าบางแล้วเราก็ โน่นประตูใส่หัวกลับวัดไปให้หมด
อยู่ไม่ได้แล้วว่ากูอะ ไปเถอะ
สนเอ่ย สนธยา ได้ฟังเสียงด่า ขับไล่ เมื่อฟังดู หูแทบไม่ เหมือนถูกไฟ มาเผา ทั้งเสียงด่าเสียงขู่ มาเข้าหู คนจน เป็นเสียงคน ด่าคน แต่เรานั้นจน กว่าเขา คนรวยเขา อยู่ กันละล้วน คนจนคือส่วน ของเรา
สร้างความเสียใจกับสนธยา
ไปก่อนนะเพื่อน สายัน
ไม่รอพบราชบุตร สายัน